สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะ ตอนนี้นะคะ ชิวอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะอำเภอพนมดงรักค่ะ วันนี้นะคะชิวมีโอกาสนะคะ ได้มาเยี่ยมคุณลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ ลูกค้าเคสนี้นะคะ เป็นลูกค้าที่มีอาการของหอบหืดค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะสัมภาษณ์ทั้งคุณพ่อ และก็ลูกชายเขาเลยค่ะ ว่าอาการเป็นมาอย่างไร และได้รับผลกระทบจากโรคหอบหืดอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้กับทางบ้านฟังหน่อยนะคะ
ครับคือโรคนี้ครับเวลาอากาศมันจับฝนนี่จะขึ้นครับ ขึ้นเลย
อ่าฮะ
ครับแต่ก่อนนะ พอผมไปโรงพยาบาลแต่สมัยนั้นผมยังสูบยาเนาะ
คือสาเหตุอาการเป็นมาของโรคก็คือคุณพ่อ
ครับ นั่นแหละ
มีการสูบ
ครับแต่ก่อนนะ
ครับ แล้ว
ค่ะ
นี่พอหมอสั่งว่าหยุดเถิดตาว่าไงผมก็หยุดเลยผมเชื่อหมอ
ค่ะ
หยุดมันก็ยังขึ้นอีกครับแต่ผมไม่รู้จะทำไง
ค่ะคุณพ่อเป็นโรคหอบหืดมากี่ปีแล้วคะ
ละ 2 ปีครับ
อาการช่วงแรกจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวถามพี่ลูกคุณพี่ลูกค่ะ
อาการช่วงแรกมันก็ ตะโกนเมฆขึ้นฟ้าร้องนี่ทางนี้มันจะเต้นขึ้นเลยนะครับแน่นหน้าอกเลยครับ
จะจุกเสียดหน้าอก
นี่นะมันหายใจไม่คล่อง ไม่สะดวกแน่นอึดอัดผมก็อยู่ได้บ่นะมันจะขาดใจแล้ว
คุณพี่สังเกตอาการของคุณพ่อนะคะในช่วงแรกคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นอาการหนักครับก็เลยไปโรงพยาบาลกลับมาเดี๋ยวก็ได้ไปโรงพยาบาลกลับมาเดี๋ยวได้ไปโรงพยาบาลตลอด
ทำไมถึงได้ไปกลับมาบ่อยคะคุณพี่เพราะว่าอาการขึ้นอยู่ตลอด
อาการขึ้นเป็นหนักครับ
ค่ะแล้วคุณหมอบอกว่ายังไงบ้างคะคุณพี่
ก็รักษาดูแลตามยาของหมอครับนั่นเลยครับ
แต่ว่าอาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ยังไม่ดีขึ้นครับ
เคยมีเหตุการณ์ที่แบบหนักๆไหมคะที่คุณพี่
มีครับมี
ค่ะ
นี่จะขาดใจแล้วครับ
ขึ้นจุกแน่น
<laughs> จุก
ค่ะ
หน้าอกเลยครับ
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นตอนไหนคะจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน
เลือกเวลาไม่ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าบรรยากาศเย็นๆมาก็จะเป็นครับ
ค่ะ
เหมือนฝนตกอะไรอย่างนี้ครับ
คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่เป็น
รู้สึกเวลามันจะขึ้นมันผมรู้แล้วครับผม ที่หมอว่ายาพ่นอ่ะเอามาไอ้ที่ฉุกเฉินนะ
ค่ะ
เอามาเพบใส่มันก็ไม่หายเอาไม่อยู่เนาะ
ค่ะ
ผมก็วิ่งไปหาหมอเลยครับถ้ามันเอาอยู่ผมก็อยู่บ้านได้เอาไม่อยู่ครับขึ้น เหนื่อย
ค่ะ
ครับเหนื่อย
ก็คือจะใช้ยาที่หมอนัดประจำอยู่ครับแต่
มียาพ่นใช่ไหมคะ
ครับ
ครับมียาพ่น
แต่อาการมันก็ยังไม่ปกติไงเป็นไปไปมามาไงครับ
ค่ะ
ครับ
พอตะลองดูยานี่นะผมรู้เลยสังเกตผมสังเกตดูเลย นอนแจ้งๆก็ได้ฝนผมก็ออกได้น้ำค้างผมก็ออกได้ผมลองดูนะ
ค่ะ
ผมลองดูแล้วเนี่ย
แล้วก็สุขภาพก็แข็งแรงด้วย
ยาย <laughs> ว่าจะออกไปเด้อตาผมต้องลองดูว่าไงผมลองดูใจไม่ขึ้น
ค่ะ
ครับ
ผมก็ว่าโอเคแล้ว
ครับ
ก็ทำให้ตอนนี้ก็สุขภาพใช้ชีวิตได้ปกติ
แข็งแรงครับ
ครับ ทำงานก็ไม่หอบไม่หืดไม่เหนื่อย
ค่ะ
กินข้าวก็ได้นอนหลับก็สบายครับ ทุกอย่างครับ
อืม งั้นขอถามหน่อยว่า
หายใจก็โล่ง
คุณพี่มาเจอตัวร้านยูคอได้ยังไงคะ
อ๋อครับก็คือดูในเฟซไปเรื่อยๆก็เจอก็เลยศึกษาดูอ่านดูครับแล้วก็เอ๊ะ
ค่ะ
ตัวยานี้มัน เกี่ยวกับ อาการอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยลองสั่งมากินดูครับ
อืม อืม
ก็พอดีก็ ที่คุณพ่อแกก็กินไปก็ อาการก็โอเค ที่แรกสั่งกระปุกหนึ่ง
ค่ะ
พอกระปุกหนึ่งหมดก็สั่งอีกกระปุกหนึ่งก็เทียบเท่ากันเอ้า มันก็โอเคอยู่ว่างี้
อาการของคุณพ่อดีขึ้นตั้งแต่ทานกระปุกที่เท่าไหร่คะคุณพี่
หมดกระปุกเดียวแหละ
หมดกระปุกเดียวก็ถือว่า
อืม
นี่สองกระปุกได้นี่เอามาเนี่ย
โอเคว่างี้เนี่ยแบบเข้ากับตัวยานี้เข้ากับโรคนี้ได้นะพูดถึงอ่ะครับ
ค่ะ อือฮึ เราก็หายเป็นห่วงคุณพ่อก็อาการดีขึ้นเพราะฉะนั้นคุณพี่จะออกไปทำงานอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วงคุณพ่อมาก
ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเหมือนเมื่อก่อนไงครับ
อืมตอนนี้อาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะไหนลองอธิบายให้ฟังอีกที
ก็ ทำอะไรก็คล่องแคล่วไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
จะวิ่งเส้นเดียวก็วิ่งได้ครับ
อ๋อตอนนี้วิ่ง
แต่
ไม่
ได้เลย
ก้อนครับ
อาการไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนออกไปไหนก็ไม่ได้อยู่แต่ในบ้านเลย
อ๋อค่ะ
แปลกเหมือนกันนะผมว่าโอ้เหนื่อย
ออกฝนออกอะไรก็ไม่ได้ครับ
แต่ดูจากอาการคุณพ่อตอนนี้ก็คือแข็งแรงมาก
ครับทุกวันลดแล้วครับลดแล้วทุกวัน <laughs> เม็ดเดียว
ค่ะแล้วตอนนี้คุณพ่อก็คืองดสู
โอ้ยงดมานานเลยเรื่องซุปนะ
บ
งด
ค่ะ
เราก็ไม่เคยกินหรอกครับ
อืม
ลดมานานหลายปีแล้ว
แล้วตอนนี้ไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอบอกว่าอาการยังไงบ้างคะหลังจากที่เราทานตัวบาลานซ์ยูคอเข้าไปค่ะ
คือไปหาคุณหมอคุณหมอก็ผมก็นัดเอายาผมก็ไม่ได้พูดอะไรหมอก็ไม่ได้
ก็คือ พ่อแก
ตามอะไรหรอก
เป็นโรคเกาต์ด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็นัดยา
คือโรค หืดหอบเนี่ยมันเยอะนัดไปมันเยอะ 40-50 คนนะแล้ว
ค่ะ
ก็เลย
ก็ได้นัดอีกเนาะ
ค่ะ
นัดไปอย่างนี้แหละ
อืม
จนเอาไปเผาทิ้งหยุดนัด
<laughs> เอาใบนัดไปเผาทิ้ง
<laughs> ครับ
เพราะว่าขี้เกียจไปหาคุณหมอ
เอายาไปเผาทิ้งด้วย
แต่พอดีมาได้ยาตัวนี้ก็คือ
พูดตรงๆเลยเนี่ย โอ้ คือผมได้ยาตัวนี้ผมดีใจแล้วผมอุ่นใจ
อ่ะโอเค
อ๋อ
แล้ว
ค่ะ
ผมจะไปนอนที่ไหนผมจะไปที่ไหนก็สบายใจได้
ค่ะคุณพ่อคะเต็ม10คะแนนคุณพ่อให้กี่คะแนนดีคะ
ให้10 คะแนนเลยเลยครับ
คุณพ่อล่ะคุณพ่อให้เท่าไหร่
โอ้20 คะแนนเนาะมากมายแล้วก็ดีเนาะ
ให้20 คะแนนเลยโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะก็เหมือนเจอทางออกนะคะชิวอยากจะให้คุณพี่นะคะช่วยแนะนำให้กับคนทางบ้านนะคะที่เขามีคนที่รักนะคะมีอาการเป็นแบบนี้หน่อยค่ะ
ก็ คือ ถ้าใครมีอาการหอบหืดอย่างนี้ก็สามารถ เลือกยาตัวนี้ได้นะครับที่ใช้มาก็ประสบผลความสำเร็จอยู่ครับแล้วมีญาติพี่น้องอะไรก็แนะนำ ได้ครับ
นอกจากนี้นะคะไม่ได้มีแค่ภาษาเดียวนะคะเดี๋ยวให้คุณพี่พูดภาษาสวยอาจจะคล่องปากกว่านี้ค่ะให้ช่วยแนะนำเป็นภาษาสวยหน่อยค่ะ
ฟังได้ออกได้ฟังได้ไหมพูดได้ไหมล่ะ
พูดเลยครับถ้าก็ได้เกิดโรคหอบหืดก็ เทียนประเจในบืนครับ อ๋อครับอ๋อมากๆครับ
โอเคค่ะก็ชิวฟังไม่ออกนะคะแต่ว่ารู้ได้เลยว่าคุณพี่บอกว่า
ครับ
<laughs> บาลานซ์ยูของเราดีมากๆเมื่อกี้เราฟังภาษาสวยไปแล้วนะเดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะช่วยแนะนำ
พูดได้ ไม่ได้หรอก
กับทางบ้านเป็นภาษาเขมรหน่อยค่ะ
ฟังเด้อ ภาษาเขมรนี่ผมจะพูดยานี่เดี๋ยวผมตื่นหน่อย
ค่ะ
สักนี้
คือว่าประบาลนิเจียนะจะพ่อไม่มียาไหนปนดอกหอบ เดียวนะ นี่นะยานี่นะ
ค่ะ
ดีใช้ได้ผลดีคือว่าผมก็อยู่ได้เพราะยานี้แหละใช้ยาหมอนี่ผสมหลายอย่าง ไอ้ตัวนี้หอบโดยเฉพาะเนี่ยมีแค่นั้นแหละเจ้าเท่นี่ที่ให้บัตรเลย
โอเคค่ะนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าบาลานซ์ยูคอนะคะมีสารสกัดจากสมุนไพร 13 ชนิดค่ะ และยังมีสารสกัดของตัวพลูคาวนะคะ ที่ช่วยต้านไวรัสนะคะ และเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของคุณดีขึ้นค่ะ
คุณพี่แล้วก็คุณพ่อคะวันนี้ชิวก็ต้องขอขอบคุณมากเลย
ครับ
คร
นะคะที่
ั บขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ให้เกียรติบาลานซ์ยูคอได้ดูแลสุขภาพ
ครับครับครับ
ครับ
ร่างกายค่ะแล้วก็ชิวก็นำตัวนี่นะคะเป็น
ครับครับ
gift set จากบาลานซ์ยูคอนะคะมา
ครับ
ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณพ่อไปอีกนานๆเลยนะคะขอบคุณมากค่
ครับครับ
ค
ะ
ขอบคุณมากครับ
รับผมครับ
นี่ค่ะ
ก็ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อทั้งสามคนเนี่ย
ค่ะสาธุค่ะ
ครับ
อวยพรให้แค่นี้นะครับ
เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดอะไรนะคะรอติดตามชมได้เลยค่ะ วันนี้นะคะขอฝากไว้นะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอ วันนี้ชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่
บสวัสดี
ับ
ะ
ครับ